สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับชาวราศีพฤษภทุกท่าน หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคม ถึง สิบสี่ มิถุนายน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การพยากรณ์ไพ่ยิปซี ในรอบของเดือนเมษายนปี หกสี่ ค่ะ ถ้าเราพร้อมแล้ว เรามาเปิดไพ่ไปพร้อมกันเลยนะคะ เรามาดูความหมายของไพ่ไปพร้อมกันเลยค่ะ ไพ่ใบที่หนึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน หยิบได้เป็นไพ่ The Emperor นะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่จักรพรรดิค่ะ ไพ่สูงสุดของผู้ชายเลยก็ว่าได้นะคะ เด่นในเรื่องการงานสำหรับท่านที่ทำงานเกี่ยวกับราชการนะคะ อยู่หรืออยู่ในการงานที่มีกฎระเบียบอย่างเคร่งครัด แต่จะเด่นในราชการ มีเกณฑ์นะคะ ได้รับการสนับสนุน ได้เลื่อนขั้นนะคะ หรือ ตำแหน่งหรือปรับเงินเดือนนะคะ แต่เดือนนี้นะคะ เรื่องการงานจะถูกโฉลกกับต่างชาตินะคะ ท่านใดที่มีเกณฑ์ดีลงานหรือประสานงานกับต่างชาตินะคะ จะเป็นผลบวกดีอย่างมากๆ หรือบางท่านนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ได้เดินทางไปต่างประเทศหรือใช้ชีวิตอยู่ในต่างประเทศได้นานมากๆนะคะ แต่ อนาคตนะจะเป็นใหญ่เป็นโตนะคะ ถ้าเป็นด้านความรักเขาบอกว่าจะมีเกณฑ์นะคะ พบกับชาวต่างชาติ แล้วรู้สึกดีต่อกันนะคะ หรือท่านใดที่กำลังจะเรียนต่อ รอคำตอบอยู่นะคะ ช่วงนี้ถือว่าดีมากๆนะคะ เพราะว่าเป็นไพ่ของผู้มีความรู้นะคะ ใบที่สองเป็นเหตุการณ์รอบๆตัวสถานการณ์ทั่วไป ใบที่ห้าฐานส่งเสริมหรือว่าสิ่งที่ช่วยเหลือนะคะ จะพยากรณ์พร้อมกันเพราะว่าเป็นไพ่เกี่ยวกับด้านความรักและครอบครัวความรู้สึกนะคะ ชาวราศีพฤษภในเดือนเมษาความรักค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะ โดดเด่นกับต่างชาติด้วยเอ่อเลยก็ว่าได้นะคะ หรือผู้ที่มาจากแดนไกล มีเกณฑ์นะคะ ได้ไปงานเลี้ยงรื่นเริงสังสรรค์พบปะกับผู้คนมากมาย หรือบางท่านนะ มีเกณฑ์มีบุตรตั้งท้องด้วยนะคะ บางท่านอาจจะมีเกณฑ์ได้แต่งงาน ได้เข้าพิธีวิวาห์นะคะ หรือที่เจ็บป่วยอยู่ก็จะกลับมาฟื้นฟูอีกครั้งหนึ่ง นะคะ อ่ะ ไพ่ใบนี้นะ ทางด้านสุขภาพก็เริ่มจะดีขึ้น ที่โกรธกันทะเลาะกันก็จะกลับมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่ง คนโสดในเดือนนี้ถือว่าดีนะ อ่ะ มีเกณฑ์นะคะ มีเกณฑ์พบเจอคนที่ถูกใจ อ่า และก็จะคือถูกใจด้วยกันทั้งสองฝ่ายเลยนะคะ อ่า มีโอกาสได้ ได้ไปงานรื่นเริงบ่อยขึ้นพบปะกับผู้คนมากขึ้นค่ะ ใบที่สามนะคะ สิ่งที่ตั้งใจมุ่งหวัง หยิบได้เป็นไพ่เดอะสตาร์ ไพ่ใบนี้เขาบอกว่าเป็นไพ่ของช่วงเวลาที่หยุดนิ่งเงียบสงบนะคะ อาจจะไม่ได้มีอะไรหวือหวาเข้ามามากมายนะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องการพักผ่อน ควรหาเวลาไปพักผ่อนในสถานที่เย็นๆนะคะ ที่มีเป็นน้ำ เป็นน้ำตกทะเลอะไรต่างๆก็ว่าได้นะคะ ก็ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายไปก่อนนะ ใบที่สี่พื้นฐานที่ส่งเสริมดวงนะคะ เรื่องการเงิน เรื่องการเงินในเดือนนี้ยังไม่ควรร่วมหุ้นลงทุน มีเกณฑ์เสียเงินเปล่านะคะ เงินที่ออกจากกระเป๋ายากที่จะได้คืน ถ้ามีคนมาขอยืม มาลองคิดก่อนนะคะว่าโอกาสความเสี่ยงมันจะมีเยอะไหม อาจจะมีเกณฑ์นะคะได้ใช้เงินแบบก้อนใหญ่ ที่จ่ายไปแบบว่ามันทั้งจำเป็นและก็ไม่จำเป็นแต่มันจำใจต้องได้จ่าย อย่าลืมนะคะ เงินที่ออกไปนี่ไม่ได้คืนยาก มีเกณฑ์ได้คืนยาก อย่าเพิ่งร่วมหุ้นลงทุนกับใครแม้กระทั่งคนในครอบครัวนะคะ ให้ระมัดระวังไปก่อนนะ ช่วงนี้ถ้ามีตังนะคะ เก็บไว้ก่อน อย่าเพิ่งร่วมหุ้นลงทุน อย่าเพิ่งทำอะไรเยอะนะคะ ใบที่หกเป็นเหตุการณ์ในอนาคตเรื่องเงินนะคะ เป็นไพ่สามเหรียญ ท่านที่ทำการค้าธุรกิจทำงานเกี่ยวกับค้าขายประสานงานนะคะ ก็ยังมีลูกค้าเก่าแวะเวียนเข้ามาอุดหนุนอย่างต่อเนื่องนะ หรือท่านที่ทำงานเกี่ยวกับด้านนำเข้าส่งออกติดต่ออย่างเงี้ย อืม ยังพอมีบ้าง แต่ลูกค้าใหม่รอไปก่อนนะคะ อาจจะสักกลางเดือน อ่ะ ไปก่อน แต่เราต้องรักษามาตรฐานเดิมไว้ให้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ ใบที่เจ็ด ตัวปัญหาหรือว่าสิ่งที่เราสงสัย หยิบได้เป็นไพ่ The Moon นะคะ ไพ่ใบนี้เขาบอกว่าอยู่ในช่วงภาวะที่คิดมากนะคะ วิตกกังวล ตัวคุณเองยังมีความ กังวลใจยังไม่มีความมั่นใจในตัวเองนะคะ ช่วงนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันอาจจะคลาดเคลื่อนไปจากที่คุณคิด คุณนะคะ มีหน้าที่คือต้องเตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อม พร้อมรับกับทุกสถานการณ์ชีวิตของเรานะ มันก็จะมีหักเหบ้าง ผันผวนบ้างนะคะ แต่เชื่อว่านะคะ ภายในครอบครัวจะมีคนที่เข้าใจคุณ ลองปรึกษากับครอบครัวดูนะคะ เขาอาจจะไม่ช่วยคุณได้มากนัก แต่เขาจะรับฟังแล้วก็ปลอบโยนเข้าใจคุณนะ ก็ช่วงนี้อาจจะถือว่าเป็นช่วงที่เราต้องคิดวิเคราะห์ให้รอบคอบนะคะ ก่อนที่จะทำอะไรนะ ใบที่แปดนะคะ สิ่งที่ช่วยส่งเสริมภายนอกจากคนรอบข้าง หยิบได้อัศวินถือไม้เท้านะคะ ช่วงนี้มีเกณฑ์ได้เดินทางบ่อย พบปะกับลูกค้าบ่อยนะคะ อาจจะมีอารมณ์สนุกสนานรื่นเริงได้เข้าสังคม พบปะกับเพื่อนฝูงเป็นที่รักใคร่ของมิตรสหาย อ่า แต่คือช่วงนี้ไอเดียคุณเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ข้อเสียก็อาจจะใจร้อนแล้วก็เบื่อง่ายไปนิดนึง เป็นคนที่ชอบลองอะไรใหม่ๆ ชอบความท้าทายอยู่ตลอดเวลา เลยอยู่กับที่ไม่ค่อยได้ค่ะ ชีพจรก็อาจจะมีลงเท้าบ้างนะคะ เดือนนี้ ใบที่เก้านะคะ เป็นความคิดภายในใจ หยิบได้เป็นไพ่พระราชานั่งอยู่บนบัลลังก์ถือดาบนะคะ ปัญหาและอุปสรรค ช่วงนี้นะคะ ปัญหาและอุปสรรคต่อให้มีเยอะแยะมากมาย คุณก็สามารถผ่านมันไปได้ เพราะตัวคุณเองนะคะ เป็นคนที่ฉลาดแล้วก็มีความคิดเอาจริงเอาจัง มีลักษณะเป็นผู้นำนะคะ ถ้าเป็นราชการนี่คือเป็นตำรวจหรือทหาร คนที่ทำงานอยู่ในกฎระเบียบและมีวินัย แต่ช่วงนี้นะคะ คุณจะไม่ค่อยฟังความคิดเห็นของคนอื่น จะเอาความคิดของตัวเองเป็นใหญ่นะคะ รักพวกพ้องเยอะไปหน่อยนะ แต่ แต่คุณน่ะจะเป็นคนที่ ที่แข็งไง ยังไม่ค่อยอ่อนให้ใคร เพราะฉะนั้นนะคะ เดินทางสายกลางดีสุดนะ อะไรที่เราสามารถรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นได้ ลองแลกเปลี่ยนความคิดดูนะคะ ใบที่สิบ บทสรุปของเหตุการณ์ทั้งหมด หยิบได้เป็นหกถ้วยนะคะ ไพ่หกถ้วยตัวนี้จะเป็นความรักอารมณ์ครอบครัว หกถ้วยหมายถึงการกลับมานะคะ ช่วงนี้อาจจะได้รับข่าวคราวติดการติดต่อกลับมาจากเพื่อนฝูงที่หายไปนาน หรือคนรักเก่าที่หายไปนานนะคะ เป็นคนอาจจะได้รับการติดต่อได้ข่าวสารหรืออาจจะพบเจอกันที่โกรธเคืองกันภายในครอบครัวก็จะกลับมาพูดคุยคืนดีกันอีกครั้งหนึ่ง แต่จะถูกโฉลกกับ คนที่อายุน้อยกว่านะคะ ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ได้กลับมาคิดทบทวนในอดีตที่ผ่านมาแล้วด้วย ก็จะสรุปนะคะ ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภในเดือนเมษายนนะคะ ความรักค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะ ชาวราศีพฤษภนะ คนโสดมีเกณฑ์นะคะ ได้พบเจอคนที่ถูกใจ มีเกณฑ์นะคะ ได้ไปงานเลี้ยงรื่นรมสังสรรค์ ท่านที่มีคนรักอยู่แล้ว ถ้าโกรธหรือทะเลาะกัน จะกลับมาพูดคุย คืนดีกันอีกครั้งหนึ่ง หรือบางท่านมีเกณฑ์นะคะ ได้แต่งงาน อ่า ได้เซอร์ไพรส์นะคะ กับต่างชาตินี่ถือว่าถูกโฉลกนะ อาจจะได้พบเจอกันระหว่างไปทำงานหรือการเดินทางก็ว่าได้นะคะ เรื่องการงาน อ่า การงานมีเกณฑ์ได้พบปะสังสรรค์ เป็นคนที่แอบใจร้อนด้วยนิดนึงและเบื่อง่าย แต่จะถูกโฉลกนะคะ กับท่านที่ทำงานเกี่ยวกับราชการ หรือได้ประสานงานกับชาวต่างชาตินะคะ หรือบางท่านอาจจะมีเกณฑ์ได้ไปทำงานต่างประเทศต่างจังหวัด หรือไปใช้ชีวิตในต่างประเทศ อาจจะอยู่ในช่วงแล้วระยะเวลาที่นานนะคะ ด้านการเงิน ช่วงนี้ท่านที่ทำธุรกิจนะ ก็ยังมีลูกค้าเก่าเข้ามาต่อเนื่อง แต่ยังไม่ควรให้ใครยืมเงินนะคะ ช่วงนี้นะ ถ้ามีเงินเยอะ ถ้าคิดจะลงทุน รอ รอไปก่อน อย่าเพิ่งรีบใจร้อนนะคะ คิดให้นานๆ ช่วงนี้เงินออกจากกระเป๋าแล้ว โอกาสที่จะได้คืนมายากมาก มีเกณฑ์ได้จ่ายเงินก้อนใหญ่ จำเป็นและจำใจต้องจ่าย ต่อให้คุณไม่มี คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้ไปกู้ยืมมานะคะ แต่ยังไม่ควรร่วมหุ้นลงทุนกับใครนะ ควรทำคนเดียวไปก่อนนะคะ แต่ก็จะมีคนช่วยเหลืออยู่นี่แหละนะ อาจจะมีคนเข้ามา support อยู่นะคะ ด้านสุขภาพ ด้านสุขภาพท่านที่ช่วงนี้ก็จะมีภาวะเครียดกลุ้มใจนะคะ ในภาวะคิดวิตกกังวลในหลายๆเรื่องนะที่คุณไม่ ไม่อยากบอกใครนะคะ แต่ว่าความจริงทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องเปิดเผยอะ อะไร อะไรที่เราสามารถปรึกษาคนอื่นได้นะคะ อย่าเก็บไว้คนเดียวมันจะทำให้คุณทุกข์ใจนะคะ พบปะเพื่อนฝูงเยอะๆ แลกเปลี่ยนประสบการณ์ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีพฤษภในเดือนเมษายนด้วย ขอให้โชคดีและประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองนะคะ สวัสดีค่ะ